ทุกครั้งเห็นคนตายได้ข้อคิด ทุกชีวิตสุดท้ายต้องตายหนอ สมบัติทั่วผัวเมียที่เคลียคลอ ใช่พระนอร่วมเรียงจะเคียงไป ถึงยามตายให้เห็นบุญเป็นเพื่อน ติดตามเหมือนคู่คิดมิตรสหาย ยิ่งมีศีลถิ่นธรรมประจำใจ ยามจากไปให้เห็นเป็นสุขจริง ครับ สวัสดีผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องโลกของนิทาน วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องนางเปรตตนหนึ่ง ที่กินลูกของตัวเองเป็นอาหารครับ และเปรตตนนี้ก็ได้พ้นจากทุกข์เมื่อได้รับส่วนบุญส่วนกุศลครับ ครับก่อนที่จะไปฟังนิทานนั้นอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามช่องโลกของนิทานไว้ด้วยนะครับ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาเริ่มรับฟังกันเลยครับ ครั้งหนึ่งเมื่อสมัยพุทธกาลนานมาแล้ว มีพระเถระแปดรูปจำพรรษาอยู่ในชนบทแห่งหนึ่ง ครั้งเมื่อออกพรรษาแล้ว พระเถระทั้งแปดรูปนั้นได้เดินทางมุ่งหน้าไปยังกรุงสาวัตถี เพื่อเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ในระหว่างการเดินทางนั้น พระเถระทั้งแปดรูปได้แวะพักแรมอยู่ในป่าแห่งหนึ่ง ครั้งเมื่อตกกลางคืนแล้ว นางเปรตตนหนึ่งได้ปรากฏกายให้พระเถระได้เห็น เมื่อพระเถระได้เห็นนางเปรตนั้นแล้ว ก็ถามขึ้นว่า ดูก่อนเจ้าเปรตผู้มีร่างกายเปลือยเปล่า เจ้าผู้มีรูปร่างหน้าตาที่แสนจะอัปลักษณ์ มีกลิ่นเหม็น เน่าฟุ้งไปแล้วดุจคล้ายดังซากศพ แมลงทั้งหลายได้รุมตอมเจ้าแล้ว เจ้าเป็นใครกันหรือ เหตุไฉนจึงมายืนอยู่ณที่แห่งนี้ ครั้งนั้นนางเปรตได้กล่าวกับพระเถระด้วยความเศร้าสลดใจว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญทั้งหลาย ดิฉันเป็นเปรตถึงทุคติคือยมโลกแล้ว เพราะได้ทำกรรมชั่วไว้ในครั้งที่เป็นมนุษย์ จำต้องจากโลกนี้ไป และไปสู่โลกแห่งเปรต และด้วยผลบาปกรรมทำให้ดิฉันคลอดลูกแล้วถึงห้าครั้ง ในเวลาเช้า เมื่อคลอดลูกเสร็จแล้วความหิวก็จะเกิดขึ้นกับดิฉัน ดิฉันนั้นไม่อาจต้านทานความหิวนั้นได้ จึงจำเป็นต้องจับลูกทั้งห้าคนนั้นกินเสียจนหมด ครั้งเมื่อเวลาเย็น ดิฉันก็จะคลอดลูกอีกห้าคน ดิฉันก็จะถูกความหิวครอบงำอีก และจะจับลูกกินอย่างนั้นอีก ถึงกระนั้นดิฉันก็มิอาจบรรเทาความหิวได้ หัวใจของดิฉันยังเต็มไปด้วยความเร่าร้อน ความหมกมุ่นจมอยู่กับความหิวนั้น และตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้น ดิฉันไม่เคยได้น้ำดื่มที่สมควรเลย ขอท่านผู้เจริญทั้งหลายจงเข้าใจความทุกข์ที่ดิฉันประสบอยู่ด้วยเถิด ครั้งเมื่อพระเถระได้ถามบาปกรรมที่นางเปรตได้เคยกระทำไว้แล้ว ต่อมาพระเถระได้ถามถึงบาปกรรมที่นางเปรตตนนี้ได้เคยกระทำไว้ในเมื่อครั้งเป็นมนุษย์ว่า ดูก่อนนางเปรต เมื่อก่อนนี้ครั้งเมื่อเจ้าเป็นมนุษย์นั้น เจ้าทำกรรมชั่วอะไรไว้บ้างหรือ เหตุไฉนเจ้าจึงต้องมาจับลูกของตัวเองกินเป็นอาหาร ลำดับนั้นนางเปรตได้เล่าถึงการกระทำของตนในอดีตว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อก่อนที่ดิฉันเป็นมนุษย์นั้น ดิฉันมีสามีเป็นกุฏุมพีคนหนึ่ง อาศัยอยู่ในเมืองแห่งหนึ่งไม่ไกลจากกรุงสาวัตถีนัก เราทั้งสองครองคู่กันอย่างมีความสุข แต่ทว่าเราทั้งสองนั้นไม่อาจมีบุตรได้ เพราะดิฉันนั้นเป็นหมัน ในกาลต่อมาฝ่ายญาติของสามีจึงคิดจะหาหญิงสาวอื่นมาให้สามีของดิฉันอีก เพื่อให้เป็นภรรยาน้อย จะได้มีทายาทไว้สืบสกุล ในครั้งนั้นเอง สามีของดิฉันนั้น รักและเกรงใจดิฉันมาก จึงตอบปฏิเสธข้อเสนอของพวกญาติไป แต่ตัวของดิฉันนั้นเห็นความประสงค์ของพวกญาติแล้ว จึงวิงวอนและอนุญาตให้สามีสามารถมีภรรยาน้อยได้ จะได้มีทายาทไว้สืบสกุล ในกาลต่อมาสามีของดิฉันจึงตอบตกลง ครั้งเมื่อหญิงที่เป็นภรรยาน้อย ตั้งครรภ์แล้วได้สองเดือน ดิฉันได้เกิดความคิดริษยาขึ้น เพราะเกรงว่าหากนางได้คลอดบุตรแล้ว อาจจะเป็นใหญ่ในเรือนแทนดิฉัน เมื่อดิฉันคิดได้ดังนั้นแล้ว จึงร่วมมือกับหญิงรับใช้คนหนึ่ง แล้วหลอกให้ภรรยาน้อยกินยาเพื่อทำให้ตกเลือดและครรภ์แท้งไป ในกาลต่อมาเมื่อภรรยาน้อยได้นำเรื่องดังกล่าวไปฟ้องสามีและพวกญาติๆของเธอแล้ว พวกเขาจึงเรียกดิฉันไปสอบสวน ครั้งนั้นดิฉันเกิดความหวาดกลัวเป็นอันมาก จึงพูดเท็จไปว่าดิฉันไม่ได้ทำให้นางแท้งลูก และเพื่อเป็นการยืนยันความบริสุทธิ์ ดิฉันจึงได้กล่าวสบถสาบานไปว่า ถ้าดิฉันทำความชั่วนั้นจริง เกิดชาติหน้าฉันใดก็ขอให้ดิฉันกินเลือดกินเนื้อของลูกตัวเองเป็นอาหาร และขอให้ดิฉันมีร่างกายเปื้อนหนอง และเลือดของลูกๆนั้นที่ถูกดิฉันกินเป็นอาหาร ข้าแต่พระคุณเจ้าทั้งหลาย กรรมชั่วของดิฉันคือการทำให้ครรภ์แท้ง และการกล่าวมุสา เป็นเหตุให้ดิฉันประสบกับวิบากแห่งกรรม ที่พวกท่านได้เห็นอยู่อย่างนี้แล เมื่อนางเปรตประกาศบาปที่เป็นเหตุให้ตนประสบกับทุกข์ใหญ่แล้ว และปรารถนาให้อดีตสามีช่วยอนุเคราะห์ ให้ตนพ้นจากความทุกข์ จึงกล่าววิงวอนกับพระเถระว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญทั้งหลาย ดิฉันเคยเป็นภรรยาของนายกุทุมพี ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งอยู่ไม่ไกลจากกรุงสาวัตถีนัก ดิฉันขอโอกาส ดิฉันปรารถนาให้พวกท่านช่วยไปที่เรือนของเขานั้น บอกให้เขารู้ว่าดิฉันกำลังประสบทุกข์ยากอยู่ หากเขารู้แล้วเขาจะถวายทานแด่พระคุณเจ้าทั้งหลาย พระคุณเจ้าทั้งหลายพึงบอกให้เขาอุทิศทักษิณาเพื่อดิฉันด้วยเถิด เพื่อดิฉันจะได้หลุดพ้นจากโลกแห่งเปรตนี้เสียที ในกาลต่อมาเมื่อพระเถระทั้งหลายได้ฟังดังนั้นแล้ว และด้วยจิตเมตตาของพระเถระ ที่ต้องการอนุเคราะห์นางเปรตนั้น จึงเข้าไปบิณฑบาตที่บ้านของนายกุทุปีคนนั้น ที่เป็นอดีตสามีของนางเปรต เมื่ออดีตสามีของนางเปรตเห็นพระเถระแล้ว ก็เกิดความเลื่อมใส จึงนิมนต์พระเถระทั้งหลายนั้น เข้ามาในเรือนของตน แล้วให้นั่งบนอาสนะ แล้วได้ถวายอาหารอันปราณีต เพื่อเป็นภัตสำหรับฉันให้แก่พระเถระทั้งหลายเหล่านั้น เมื่อภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นพิจารณาอาหารเสร็จแล้ว ได้แจ้งเรื่องทั้งหมดให้กับกุทุมพีทราบ เมื่อกุทุมพีทราบความดังนั้นแล้ว จึงอุทิศทานนั้นแก่นางเปรตผู้เป็นอดีตภรรยา ในทันใดนั้นเอง นางเปรตเมื่อได้อนุโมทนาบุญแล้ว ก็พ้นจากห้วงแห่งความทุกข์ ความทรมานด้วยทานที่อดีตสามีอุทิศให้ นางเปรตนั้นได้เป็นผู้มีร่างกายปกติแล้ว มีความอิ่มไร้ความหิวกระหาย มีเครื่องนุ่งห่มสวยงาม และได้มาปรากฏตัวให้กุฏุมพีได้เห็นในคืนนั้นเอง ฝ่ายพระเถระทั้งหลายเมื่อเดินทางถึงกรุงสาวัตถีแล้ว ได้เข้าเฝ้าแล้วกราบทูลความนั้นแก่พระผู้มีพระภาคเจ้า ครั้งนั้นพระองค์ทรงปรารภเรื่องนางเปรตนี้ แล้วทรงแสดงธรรมแก่พุทธบริษัททั้งปวง เมื่อธรรมเทศนาจบลงมหาชนเป็นอันมากเกิดความสลดใจ เห็นโทษของความริษยาและความตระหนี่ ละเว้นความชั่วที่มีความริษยาและความตระหนี่เป็นเหตุ มหาชนทั้งหลายได้บรรลุแล้ว ซึ่งความเป็นอรหันตผล ครับก็จบลงแล้วครับสำหรับนางเปรตที่เสวยความทุกข์ทรมานด้วยการกินลูกของตัวเองเป็นอาหารครับ ครับสำหรับเรื่องนี้ก็จะแสดงให้เห็นถึงโทษของความริษยาและความตระหนี่ จนเป็นเหตุเป็นผลให้นางได้เกิดเป็นเปรตในชาติต่อมาครับ หวังว่าทุกท่านจะชอบนิทานเรื่องนี้กันนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งช่องโลกของนิทานไว้ด้วยนะครับ ท้ายที่สุดนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอดวงตาเห็นธรรมจงบังเกิดแด่ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ